อ่าเรามานับดูเห็ดปวกวันนี้ที่ได้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ด ดอกค่ะ เห็ดปวกค่ะ มีดอกใหญ่ๆทั้งนั้นเลยค่ะ โอเคค่ะ เยอะไหมคะ ฝั่งนี้ก็เป็นเห็ดตะไคร่นะคะ นี่ค่ะ เห็ดตะไคร่ค่ะ เห็ดตะไคร่นะคะ โอเคค่ะ เห็ดอะไรคะ เห็ดอะไรคะ เห็ดตะไคร่เห็ดปวกค่ะ ดอกใหญ่ไหมคะ ดอกใหญ่เลยค่ะ
ไก่แดงอ่ะ
ค่ะ ดอกใหญ่ค่ะ จุนตัวถือเห็ดอะไร เห็ดตะไคร่
ใจ
ค่ะ เห็ดตะไคร่ค่ะ ดอกใหญ่ไหมคะ ดอกใหญ่ เอาวางไว้ดีๆ เรียงสวยๆสิคะ อ่ะ เห็ดปวกค่ะ เห็ดปวกเล็กค่ะนั้น นั้นเห็ดปวกเล็กค่ะ เห็ดปวกดอกเล็กค่ะ
ดิตัวเก๋กะ
<laughs> เห็ดตะไคร่
ดิใจ
ค่ะ เห็ดตะไคร่ค่ะ ใหญ่ไหมอ่ะนับดูดิ นับ นับ <laughs> ยายมาแล้ว ให้ยายดู เอาวางไว้ให้ยาย เอาดอกเดียววางไว้ดี ถือดีๆ เออ โชว์ โชว์ สองดอกยกขึ้น สองมือ ระวังตก เยอะเลยค่ะ เห็ดค่ะ ช้าๆ เดี๋ยวไม่เอาลง